สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเสื่อมเสียของอาหารบรรจุภาชนะปิดสนิท หรืออาหารกระป๋อง ที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อในระดับสเตอริไลซ์อาหารที่บรรจุถ้วยพลาสติกแบบนี้ หรือบรรจุอาหารกระป๋องโลหะแบบนี้ หรือแม้กระทั่งบรรจุถุงเพาแบบนี้นะครับ จะมีลักษณะการเสื่อมเสียยีคล้ายๆคลึงกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าอาหารบรรจุภาชนะปิดสนิทที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อในระดับสเตอริไลซ์ที่มีลักษณะปกติเป็นอย่างไรนะครับ อาหารส่วนใหญ่นะครับจะผ่านการบรรจุ และผ่านการไล่อากาศนะครับด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การบรรจุขณะร้อน การดึงอากาศออกขณะปิดผนึก หรือแม้กระทั่งการผ่านอุโมงค์ไอน้ำหรือ exhausting box ครับ ลักษณะของบรรจุภัณฑ์นะครับจะมีลักษณะฝาหรือตัวปิดผนึกนั้นจะเว้าลงนะครับ เนื่องจากการเกิดสภาวะสุญญากาศนะครับ อันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ จะเว้าลง อาหารกระป๋องก็เหมือนกันนะครับ ฝาเขาจะเว้าลงด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะของสุญญากาศนะครับ แต่ใช่ว่าอาหารบรรจุภาชนะปิดสนิทจำเป็นต้องมีลักษณะฝาที่เว้าลงอย่างนี้เสมอไปนะครับ บางทีการปิดผนึกที่ไม่ได้เกิดสุญญากาศนะครับอาจจะเกิดฝาลักษณะที่เรียบหรือแม้กระทั่งพองเล็กน้อยแบบนี้นะครับก็ได้นะครับ เราจะมาดูการเสื่อมเสียของอาหารกระป๋องนะครับ ผมจะเรียกว่าอาหารกระป๋องแล้วกันนะครับทั่วๆไปนะครับ อันที่หนึ่งที่เรามักจะพบนะครับ เนื่องจากการฆ่าเชื้อไม่เพียงพอนะครับ ก็คือการเกิดกระป๋องบวม หรือการเกิด swelling นะครับ เราจะเห็นว่ามีการปูดขึ้นของฝาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เกิดจากการเสื่อมเสียมักจะเป็นการเสื่อมเสียของอาหารที่มีส่วนผสมของโปรตีนสูงนะครับ มีเชื้อเจริญตระกูลคลอสตริเดียมแล้วก็สร้างแก๊สขึ้นมานะครับ เราจะเห็นเห็นได้ชัดเจนนะครับ เวลาเราเปิดบรรจุภัณฑ์นะครับ ก็จะมีลักษณะกลิ่นบูดเน่า แต่ถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับเขาจะพองแล้วก็เกิดแรงดันที่เป็น hard swell จนมันระเบิดก็ได้นะครับ ถ้าเป็นป่องเฉยๆนี่เป็น soft swell นะครับ แต่ใช่ว่าเมื่อเราเจออาหารที่เป็นลักษณะป่องแบบนี้แล้วเขาจะเสื่อมเสียเสมอไปนะครับ เราต้องดูองค์ประกอบอื่นๆด้วยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับบรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะครับถูกปิดผนึกนะครับแต่เวลาเราฆ่าเชื้อเสร็จแล้วเขาจะมีการป่องบวมขึ้นนะครับ การลักษณะบวมอันนี้นะครับไม่ได้เกิดจากการเสื่อมเสียเนื่องจาก hard swell แต่แต่เกิดจากการผิดรูปของตัวบรรจุภัณฑ์เช่นขอบของของอาหารนี่มันบุ๋มลงนะครับทำให้มีที่ว่างหรือช่องอากาศในตัวผลิตภัณฑ์น้อยนะครับเขาเลยดันส่วนปิดผนึกซึ่งมีลักษณะบอบบางกว่านั้นป่องขึ้นมานะครับ อาหารใช่ว่าอาหารที่มีลักษณะปกติแบบนี้นะครับจะไม่มีอากาศเสื่อมเสียเลยนะครับเขาอาจจะเสื่อมเสียได้จากการเสื่อมเสียเนื่องจากจุลินทรีย์ที่ทนร้อนอย่างเช่นตระกูลบาซิลัสที่ทนร้อนนะครับ การเสื่อมเสียแบบนั้นเรียกว่า flat sour นะครับ flat ก็คือเรียบนะครับ อาหารจะจะไม่จะไม่โป่งพองนะครับ จะมีลักษณะฝาปกตินะครับ แต่ว่าจะเกิดการเสื่อมเสียภายในนะครับ ถ้าเป็นของเหลวนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ จะเกิดการตกตะกอนนะครับ จะเกิดการตกตะกอนหรือว่าการเกิดเป็น curd นะครับ เป็นเป็นเจลนะครับ นี่คือการเสื่อมเสียแบบ flat sour ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนการเสื่อมเสียอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการเสื่อมเสียที่ลักษณะของฝาเรียบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกิดจากการรั่วของตัวตะเข็บนะครับตะเข็บอาจจะเป็นตะเข็บของกระป๋องนะครับครับแบบนี้นะครับตะเข็บของกระป๋องนั้นนะครับควรจะมีเปอร์เซ็นต์การเกยภายในนะครับมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือมี actual overlap หรือว่าการเกยจริงๆอยู่ประมาณอย่างน้อยหนึ่งมิลลิเมตรนะครับขึ้นอยู่กับสเปคของตัวกระป๋องนะครับ ปิดผนึกบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกนะครับเราจะปิดผนึกที่เป็นใช้ลักษณะของแผ่นความร้อนนะครับบางทีนะครับเกิดการพับของตัว แผ่นพลาสติกปิดด้านบนนี้นะครับทำให้เกิดรอยรั่วหรือแม้กระทั่งเกิดการรั่วของสนิมนะครับเล็กๆนะครับเรียกว่า pinhole นะครับการเสื่อมเสียเนื่องจากการรั่วนั้นมักจะเกิดเชื้อราขึ้นนะครับตัวอย่างนี้นะครับเราเห็นเชื้อรานะครับเป็นเป็นวงของเชื้อราขึ้นนะครับเป็นวงของเชื้อราขึ้นนี่คือการเสื่อมเสีย ที่เกิดจากการรั่วของตัวบรรจุภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นบรรจุภัณฑ์เสื่อมเสียแล้วมีมีเชื้อราขึ้นเนี่ยอนุมานได้ว่านะครับมีการรั่วของบรรจุภัณฑ์หรือก็เกิด pinhole เล็กๆนะครับรูรูรั่วเล็กๆนะครับเท่าเข้ารูเข็มเนี่ยนะครับนั่นคือการเสื่อมเสียทั่วไปนะครับ ถ้าพบการเสื่อมเสียของอาหารกระป๋องนะครับแนะนำก็คือให้กำจัดหรือทิ้งผลิตภัณฑ์อาหารเหล่านี้ไปไม่แนะนำให้เอาไปอุ่นเพื่อรับประทานนะครับนี่คือตัวอย่างการเสื่อมเสียของอาหารกระป๋องแบบต่างๆนะครับอาหารกระป๋องแบบปกตินั้นครับจะมีลักษณะเว้าลงของตัวฝานะครับอาหารกระป๋องที่มีการเสื่อมเสียแบบ swelling นะครับจะมีการโป่งพองนะครับอาหารกระป๋องที่มีการเสื่อมเสียเนื่องจากจุลินทรีย์ทนร้อนนะครับจะมีฝาลักษณะปกติแต่อาจจะมีการตกตะกอนของตัวผลิตภัณฑ์และก็มีรสเปรี้ยวนะครับอาหารกระป๋องที่มีการเสื่อมเสียเนื่องจากรอยรั่วนะครับจะเกิดเชื้อราในตัวผลิตภัณฑ์นะครับ